เซนโปโร ให้คุณค่า ให้ชีวิต
ยืนคอยเธอตั้งใจกลับได้ที่เอ้ย ให้พี่ซอยเนาะเอ้ยเนาะไอ้เจ้าเอ้ย
อีบ่ต้องดอก
เออเอ้ย เออพี่มาคอยตั้งโดนละดิ เออ พี่สิมาฟังคำตอบจากเธอเมื่อใดเธอสิบอกเฮาสักเทียว่าหักอาย
เฒ่าสิตายห่าอยู่แล้วยังสิบอกคนมารักเล็กน้อยอีก บังเบิ่งสังขารตัวเองซะเลยบักฮา
เอ้ย
บักสับปะเลอ
เออเออเออ เอ้ยเอ้ย เอ้ยนะมึงเอ้ย มือหลังกูที่เฮ็ดให้มึงเข็ด มันต้องมีไผสักคนหนึ่งที่คอย คอย คอยเป็นเจ้าหัวใจของมึงอยู่ อ๋อบักลูกเขิงอ๋อบักโทนี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกัน
เอื้อ แน่นอนเลย มันต้องเป็นอย่างสั้นแน่ๆความรักของพี่ไม่เคยพอกระเทือนนะ ไอ้
โอ้ยตกใจเบิดคิดว่าผีขนุน
บะแมนนี่คือโทนี่ต่างหากเลย
มีอย่างบ่จ้า
เออคือเอามาไล่ มามอบให้ดูหัวใจที่รักแท้ บอกเคยมอบให้ไผเธอเป็นคนแรกในชีวิตของพี่นี่โทนี่มอบให้เธอ
เออเออ พวงมาลัยนี่บ่จ้า
อาจารย์
เออพวงมาลัยเนี่ยนะ
อาจารย์เขาไหว้ศาลเสร็จแล้วอ้ายก็ขโมยมาอีกตอนหนึ่ง
พวงมาลัยเนี่ย
จ้า
ทิมซะ
เอะ เอะ
บ่สนดอก
เออ เฮ้ นั่งเอื่อยเด้อนั่งเอื่อย เฮาปรารถนาดี กลับบ่ยอมหับ จักมือหนึ่งเถอะ
ขอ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 บคุณตัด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 จออ่อยเฮ้ย ลำบากไม่ต้องพูดกำนัน เฮ้ยเป็นกำนันมาได้ยังไง จับฉลากได้หรือเปล่าเนี่ยฮะ <laughs> ไม่รู้เรื่องเลย
เออ
เออ เฮ้ยสวัสดีครับกำนันครับ
สสส ส ว่าสวัสดี
เออ ผมมีเรื่องอยากมาปรึกษากำนัน
เออมีมี มี
มี
มีเลือกเลือกเลือกอะอะไร
เออคือจังที่เด้อครับ ผมอยากที่ให้กำนันเนี่ย ไปขอนางเอ้ย ไม่เป็นเมียผม
อ๋ออ๋อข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 อ ขออ๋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 อขอ
นางเอ้ย
นางนาอัง นาเอ้ย เออถ้าอาถ้าถ้าถ้า มันมันมัน สิญะญะ ยากจักหน่อย
เออเออ อย่างนี้ พ่อไหวบ่กำนัน
เออ อะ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 ไอเอะนี่นี่ต้องต้องขอขอ ขอตึกตึกตองนิดนึง
เอออะผมฝากความหวังไว้อยู่กับกำนันเด้อ เออผมลาก่อนละครับเออ
อะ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 โชโช โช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 ดี เออ สวัสดีครับวันนั้น
เออวะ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 เออวะ
ดี ผมมีเรื่องอยากมาปรึกษากับนักเด็กหน่อยครับ เรื่อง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  เรื่องอัน อันใด เพราะผมอยากให้กำนัน ซอยเป็นพอสื่อไปคนหนึ่งเลย ให้ไปเป็นเมียผม
เออ ตาตา
ตับมันมัน จะจะสิยาก เออ ที่ครับกำนันคืองี้ครับเออผมเออเอออ่ะผมไม่ได้บอกเหตุจะได้ดีนะอ๋อ กำนันครับนี่เรียกว่าเป็นค่าน้ำหอนน้ำซาแล้วกันครับ ครับ จังได้ได้กำนันต้องซอยผมด้วยครับเด้อ ผมฝากความหวังไว้ที่กำนันผู้เดียวด้วยครับ เออไปเลยครับกำนัน โอ้ยเมื่อยเว้ย
เลยละ
ละ ละลอยเดียว งือ
ไอ้กำนันเดี๋ยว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 กำนัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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  มันเรื่องอะไรหยัง เรื่องเรื่องหยัง
งานที่ให้ไปน่ะเรียบร้อยบ่ แล้วสำเร็จบ่
ถ้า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  มันมันมันสิยาก ยากอ่ะ
ถ้าบ่สำเร็จเอาเงินคืนมา
กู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 ใส่ไปแล้ว
ได้เดี๋ยวเด็กเอ อะ นี่
เฮ้ยอะแล้วแล้วเฮาเฮ็ดจังได๋ฮะ
ต้องไปฟ้องผู้ใหญ่บ้าน มา จับกำนัน
กำนันกินสินบนแม่นไปฟ้องผู้ใหญ่บ้าน
เซนโปโร น้ำมันสกัดเย็นจากธรรมชาติ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น น้ำมันมะพร้าว น้ำมันรำข้าว น้ำมันกระเทียม น้ำมันงาขี้ม่อน และอื่นๆอีกมากมายหลากหลายชนิด รวมไว้เป็นหนึ่งเดียวในหนึ่งแคปซูล สามารถตอบโจทย์ทางด้านสุขภาพให้กับทุกเพศทุกวัยได้ในทุกมิติ เซนโปโร ให้คุณค่าให้ชีวิต